เจ้าของช่อง YouTube ที่ขึ้นโชว์อยู่ณขณะนี้ คุณคือผู้โชคดีได้รับบัตรกำนัลเติมเกม One Piece Fighting Path มูลค่า 12 หยวน ถ้าหากคุณดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ ส่งช่องทางติดต่อกลับหรือทักมาที่ Facebook ของผมได้เลย โดยรอบนี้ผมสุ่มจากจำนวนเลขท้ายคนกดไลค์ในคลิปวิดีโอที่แล้วของผม และพิมพ์คำว่าอยากได้จากที่ผมบอกในคลิปที่แล้ว เขาคนนี้คือหนึ่งในผู้ติดตามช่องของผม หากไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ และพิมพ์คำว่า Smoker จะไม่ใช่กระสอบทรายแห่งโลกวันพีซอีกต่อไป ผู้โชคดีคนถัดไปอาจจะเป็นคุณ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ด้วยนะ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ผมเนครอส และสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกม One Piece Fighting Path สอนแก้ทางตัวละคร Smoker โลกใหม่นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่หลายๆ คนมองว่ามันเป็นตัวที่โหดมากๆเลย และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะพยายามสอนให้เข้าใจง่ายมากที่สุด โดยการสอนครั้งนี้นะครับจะเน้นไปที่เทคนิคนะสำหรับคนไหนที่เป็นมือใหม่ก็อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรสามารถดูเป็นแนวทางได้ แต่ว่าถ้าหากคนไหนที่เข้าใจคลิปวิดีโอนี้อย่างถ่องแท้นะครับถ้าหากไปเจอสโมเกอร์ใน PVP คุณจะเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยวิธีการในคลิปวิดีโอนี้ผมจะเน้นไปทุก skill เลยทีละ skill นะครับก่อนอื่นเลยเรามาดูที่การโจมตีปกติครับการโจมตีปกติของสโมเกอร์จะมีโอกาสหลุด combo ได้ค่อนข้างที่จะปานกลางนะครับไม่ได้หลุดง่ายแล้วก็ไม่ได้หลุดยากนะครับสามารถหลุดได้ถ้าหากเขาโจมตีประมาณว่าเชื่องช้านะครับถ้าหากเขาโจมตีช้าไปก็อาจจะมีโอกาสหลุด combo แบบนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากโจมตีแบบต่อเนื่องเขาก็จะไม่หลุด combo นั่นเองนะครับประมาณนี้เลย และก็ถ้าหากโจมตีต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆ บางจังหวะนะครับ มุมกล้องค่อนข้างที่จะสับสนนั่นเองนะครับ ซึ่งจังหวะนั้นก็อาจจะหลุด combo ได้เช่นเดียวกัน ก็บอกได้เลยว่าถ้าหากหลุด combo เราก็สามารถสวนกลับได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าหากเขาโจมตีอยู่แบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะหลบยากอยู่แล้ว ถ้าหากเราโดนโจมตีเนาะ แต่ว่าตัวละครตัวนี้โจมตีค่อนข้างที่จะเชื่องช้านะครับ เพราะฉะนั้นการคลุกวงในจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนั่นเองครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็นการโจมตีรูปแบบพิเศษ หลังจากที่สโมเกอร์กางม่านควันนั่นเองนะครับ ตอนที่สโมเกอร์อยู่ในม่านควันตรงนี้นะครับ การโจมตีของเขาจะมีโอกาสเป็นอมตะด้วยนั่นเอง และการโจมตีค่อนข้างที่จะกว้างและก็รวดเร็วนั่นเองนะครับ รวมไปถึงการเคลื่อนไหวด้วยนะ ถ้าหากเป็นไปได้ให้เราหนีออกจากพื้นที่วงควันของเขาให้ไกลที่สุดนั่นเองนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะแก้ทางได้ในระดับหนึ่งนั่นเอง ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ skill ที่1ครับ skill ที่ 1 รูปแบบแรกครับเฮอริเคนควัน ความสามารถ skill นี้คือจะโจมตีค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็บังคับทิศทางได้ค่อนข้างที่จะไกล และก็เป็นอมตะด้วยนั่นเองนะครับ วิธีการแก้ทาง skill นี้คือเราจะต้อง dash สวนทางกับ skill นี้ และสวนกลับด้วยการโจมตีประเภทโจมตีรวดเร็วนะครับ แต่ว่า skill นั้นจะต้องไม่ใช่ skill ที่เข้าไปโจมตีเองนะครับ ซึ่ง skill ที่โจมตีรวดเร็ว และก็เข้าไปโจมตีด้วยตัวเองได้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องกะจังหวะให้เป๊ะกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เพราะว่าจะถูกโจมตีกลับมาก่อนนั่นเอง ซึ่งสกิลนี้จะมีความสามารถคล้ายกับการดูดศัตรูเข้าไปโจมตีด้วยนั่นเองนะครับระยะค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นโปรดระวังสกิลนี้กันไว้ด้วยนั่นเองนะครับและต่อมาก็จะเป็นสกิล1รูปแบบที่ 2 กระบอง 3 ทีความสามารถของสกิลนี้คือจะโจมตีรุนแรงทั้งหมด 3 ครั้งนะครับวิธีการแก้ทางก็คือเราจะต้องใช้สกิลโจมตีระยะไกลหรือเข้าไปโจมตีให้ถูกจังหวะ หลังจากนั้นก็สวนกลับด้วยการโจมตีหรือว่าสกิลได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งสกิลนี้นะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งสกิลที่ตัวละครสโมเกอร์ไม่ควรใช้มากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นสกิลที่ตัวเองเผยจุดอ่อนมากที่สุดนั่นเองครับและก็สกิลต่อมาครับสกิล1ขั้นที่ 2 หมัดปืนกลควัน ความสามารถสกิลนี้คือจะโจมตีระยะใกล้และก็รวดเร็วมากๆนะครับวิธีการแก้ทางสกิลนี้ก็คือจะใช้สกิล partner ขัดการโจมตีก็ได้นะครับเพราะว่าระหว่างใช้สกิลนี้จะสามารถขัดการโจมตีศัตรูได้ถึง 100% เลย หรือว่าจะใช้การโจมตีระยะไกลที่ไม่ต้องเข้าไปโจมตีด้วยตัวเองนะครับถ้าหากเป็นสกิลที่จะต้องเข้าไปโจมตีด้วยตัวเองสกิลนั้นจำเป็นที่จะต้องเป็นตัวแดงหรือว่าอมตะนั่นเองนะครับและสกิลหมัดปืนกลควันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสกิลที่เป็นจุดอ่อนของสโมเกอร์ก็ว่าได้นั่นเองนะครับและสกิลต่อมาครับสกิล2ขั้นที่1สกิลนี้มีชื่อว่าควันแห่งความรัก ความสามารถของสกิลนี้คือจะโจมตีรวบศัตรูที่อยู่ด้านหน้าศัตรูที่ถูกรวบนะครับจะถูกยกเลิกสถานะตัวแดงด้วย และระหว่างที่สโมเกอร์ใช้สกิลนี้สโมเกอร์จะเป็นตัวแดงในระยะเวลาหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับวิธีการแก้ทางของสกิลนี้คือ เราจะต้องหลบไปด้านหลัง หรือว่าหลบไปด้านข้างนะครับหลังจากนั้นก็โจมตีสวนกลับอย่างรวดเร็ว และต่อมาสกิล2ขั้นที่ 1 รูปแบบที่ 2 ควันแห่งความรักเวอร์ชั่นเสิร์ฟถึงที่ความสามารถของสกิลนี้คือจะโจมตีศัตรูระยะไกล และก็ตามทิศทางที่ตัวเองกำหนดไว้นั่นเองนะครับวิธีการแก้ทางสกิลนี้คือหลบไปด้านหลังของศัตรูหรือว่าด้านข้างนะครับหลังจากนั้นก็โจมตีสวนกลับอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับสกิล2ขั้น 2 รูปแบบที่ 1 หมัดควันตรง ความสามารถของสกิลนี้คือโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้า และ stun ศัตรูที่โดนโจมตีเป็นระยะเวลาหนึ่งนั่นเองนะครับและระหว่างที่โดนสกิลนี้ stun จะไม่สามารถเรียกใช้สกิล partner ได้ หรือว่าทำอะไรได้เป็นระยะเวลาหนึ่งนั่นเองนะครับวิธีการแก้ทางของสกิลนี้คือหลบไปด้านหลังหรือว่าด้านข้างของศัตรูและโจมตีกลับอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับหรือว่าจะใช้สกิลโจมตีอย่างรวดเร็วสวนกลับก็ได้นั่นเองครับสกิล2ขั้นที่ 2 รูปแบบที่ 2 ควันตุ๋ยหลัง ความสามารถของสกิลนี้คือพุ่งไปโจมตีศัตรูตรงทิศทางที่ยืนอยู่ล่าสุดนะครับระยะค่อนข้างไกลในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่สุด map วิธีการแก้ทางของสกิลนี้คือหลบให้พ้นและโจมตีสวนกลับอย่างต่อเนื่องหรือว่าใช้สกิลประเภทโจมตีรวดเร็วสวนกลับศัตรูก็ได้ครับสกิลนี้ค่อนข้างแก้ทางง่ายแต่หลักๆเลยก็คือเราจะต้องไม่ถูกคอมโบแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับต่อมาคือสกิล ultimate หมัดควันพุ่งทำลายล้างความสามารถของสกิลนี้คือจะโจมตีศัตรูในทิศทางที่กำหนด 5 ครั้งและครั้งสุดท้ายจะพุ่งไปตามทิศทางที่เรากำหนดนั่นเองระยะค่อนข้างไกลในระดับหนึ่งนะครับวิธีการแก้ทางสกิลนี้คือเราจะต้องหลบให้พ้นและใช้สกิลประเภทโจมตีรวดเร็วหรือใช้สกิลโจมตีระยะไกลสวนกับศัตรูให้ตรงจังหวะนั่นเองนะครับต่อมาคือสกิล ultimate cutscene ความสามารถของสกิลนี้คือจะโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้า
法律じゃ落とし前ってもんはつけられねえんだ。この悪党が。
วิธีการแก้ทางของสกิลนี้คือ หลังจากหลบพ้นให้ใช้การโจมตีสวนกลับอย่างต่อเนื่อง หรือใช้สกิลประเภทโจมตีรวดเร็ว หรือจะเป็นสกิลระยะไกลก็ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นสกิลเสริมที่ 1 เมฆควัน ความสามารถสกิลนี้คือโจมตีศัตรูตามทิศทางที่กำหนด 3 ครั้ง และระหว่างที่ใช้งานสกิลนี้จะเป็นอมตะ วิธีการแก้ทางก็คือ เราจะต้องใช้สกิลโจมตีสวนกลับในจังหวะการโจมตีครั้งที่ 3 ของศัตรูนั่นเองนะครับ สกิลเสริมที่ 2 ควันเคาน์เตอร์ ความสามารถของสกิลนี้คือโจมตีสวนกลับศัตรูหรือโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับ วิธีการแก้ทางของสกิลนี้ไม่มีครับคุณผู้ชม ถ้าหากโดนจับจะต้องยอมโดนแบบ 100%หรือว่าใช้สกิลฮาคิสังเกตขั้นมหาเทพหลบก่อนการ คือถ้าหากโดนสกิลนี้ก็จำเป็นที่จะต้องโดนแบบ 100%เลยนะครับ ไม่สามารถหลบได้ โดยผมแนะนำว่าให้รอใช้สกิล partner ขัดจังหวะการโจมตีคอมโบของศัตรูตอนที่ศัตรูใช้สกิลที่เราสามารถขัดการโจมตีได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสกิลนี้ถ้าหากโดนเข้าไปก็โดนแบบเต็มๆเลยนั่นเอง หรือว่าถ้าหากตัวเราใช้สโมเกอร์เช่นเดียวกันอยู่ เราก็สามารถใช้สกิลเสริมควันเคาน์เตอร์ตรงนี้สวนกลับควันเคาน์เตอร์ของศัตรูได้เช่นเดียวกันนะครับ พูดได้ว่าถ้าหากใครใช้ก่อนเป็นฝ่ายแพ้นั่นเองครับผมและต่อมาครับในส่วนของสกิล partner ตัวละครสโมเกอร์สำหรับสกิลนี้นะครับวิธีการแก้ทางค่อนข้างที่จะยากมากๆ คุณผู้ชมสามารถแก้ทางได้โดยการมองด้วยตาเปล่า แต่ว่าบอกได้เลย มีคนส่วนน้อยมากๆที่สามารถทำได้แบบนี้นะครับส่วนใหญ่แม้แต่ pro player เองเขาก็จะใช้สกิลฮาคิสังเกตหลบก่อนการของตัวเองกันทั้งนั้นนะครับไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าแล้วก็หลบได้ เพราะว่าณ patch ปัจจุบันนี้เป็นตัวละครที่โกงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานสกิลของตัวละครปกติ หรือว่าจะเป็นการใช้งานสกิลของรูปแบบ partner ตัวละครสโมเกอร์โลกใหม่ คือตัวละครโนหนึ่งณจังหวะนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับความรู้ในคลิปนี้ คลิปนี้ค่อนข้างที่จะออกไปด้านเทคนิคขั้นสูงนะครับอย่างที่ผมบอกเลย คุณผู้ชมคนไหนที่เป็นมือใหม่นะครับไม่เป็นไรดูเป็นแนวทางได้ เมื่อเล่นคล่องแล้วนะครับก็ลองจับเทคนิคในคลิปนี้ทีละเล็กทีละน้อยลองไปเล่นดูนะครับในส่วนของคลิปนี้ผมบอกได้เลยว่าผมสอนเทคนิคที่สามารถนำทุกตัวละครในเกมเกมนี้ มาแก้ทางตัวละครสโมเกอร์โลกใหม่ได้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เน้นสกิลใดสกิลหนึ่งแต่ผมเน้นเป็นเทคนิคการเล่นทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเนครอสขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม